ขอขอแต่งงานเหรอ
แล้วทำไมฉันยังโสดอยู่วะเนี่ย
หุบปากสิยะแต่บ้า นายมีปัญหาอะไรเหรอคะ
ฉันมีแล้วล่ะ
อะไรนะปล่อยฉันนะ
เฮ้ฉันมีแฟนได้สักที
อี ฉันไม่ใช่แฟนนายนะยะ วางฉันลงสิ
คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้และทำได้ดีกว่าด้วย
ฟังฉันหน่อยสิยะ
อืมอืม มันสวยมากเลย ขอบคุณมากนะ จิโน่ช่างน่ารักจัง
เออ นี่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันพูดหรอกนะ นี่คือแหวนมั่น เอ้ย ไม่ไม่ไม่เป็นแหวนมิตรภาพต่างหากล่ะ
มันง่ายมากเลยนะคะ ขว้างตรงนั้นเลยค่ะ
มันง่ายตรงไหนล่ะนั่นน่ะ อะเจะ
เอ๊ะเฮ้ย อืม เฮ้ย
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะโคโจ
ไม่มีทางหรอกค่ะ คุณโทมิโอกะช่วยมองกล้องและยิ้มหน่อยสิคะ
เงอ
ช่างเป็นคืนที่แสนวิเศษจังเลยนะคะ
ช่วยลบรูปทีเถอะ
ไม่ได้หรอกค่ะ คุณโทมิโอกะ
อ๋อ
ฮะ ฮะ น่ะ น่าน่ารักอะ น่ารักจังเลยนะคะ น่ารักจังถ่ายรูปดีกว่าว่าแต่ทำยังไงให้เขากลับคืนร่างเดิมล่ะเนี่ย ฉันจำคาถาคือ
โอ้มันเป็นเวทมนต์เก่านะ ต้องให้จูบแห่งรักแท้เท่านั้นนะจ๊ะ จูบแห่งรักแท้เท่านั้น
อย่าเข้าใจผิดนะยะฉันแค่ต้องการช่วยคลายคาถาให้นายก็เท่านั้นเองนะ ฮะเขาหนีไปแล้ว
จับเขาให้ได้นะจ๊ะ ไม่งั้นเขาจะไม่ถอนคำสาปให้นะจ๊ะ
เขาขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไงเนี่ยมันอันตรายนะคะ
ฮะ
ฮะอันตราย
เฮ้ในที่สุดก็กลับร่างเดิมได้สักทีเป็นเพราะจูบนั้นมันแข็งแกร่งมากแน่เลย
ฉันจูบไปจนได้